สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำโฟมล้างรถนะครับ สูตรโฟมที่ผมทำใช้ในร้านนะครับ ว่าจะต้องใช้สารเคมีตัวไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่มีใช้ทั่วไปนะครับ ตามร้านเคมีภัณฑ์เขาจะมีแนะนำสูตร วิธีการผสมต่างๆมาให้นะครับ ก็สามารถ ซื้อหากันได้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอก อวิธีการนะครับ อันดับแรกต้องมารู้จักกับ ตัว เคมีก่อนนะครับ ตามภาพนี้นะครับ ก็จะมี ตัวนี้คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ เป็น หัวเชื้อแชมพู หัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะครับ ที่เขาใช้ทำทั่วไปนะครับ ชื่อทางเคมีก็คือ โซเดียม ลายูรินเอเธอร์ซัลเฟตนะครับ หรือที่เขาเรียกกันตามร้านค้านะครับ ร้านเคมีภัณฑ์เขาจะเรียกกันว่า หัวเชื้อแชมพู หัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ เวลาไปซื้อก็ เรียกชื่อตามนี้เลย ในสูตรนี้ นะครับ สูตรที่เห็นวางอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้พอผสมน้ำแล้ว เอาไปผสมรวม ในถังนะครับ เจือจางลง ลดความเข้มข้นลง จะได้อยู่ที่ทั้งหมดประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ลิตร ตัวนี้ ผมใช้ เอ็น เจ็ดสิบ สาม กิโล ตัวต่อมา แอล เอ หกสิบ นะครับ ตัวนี้คือตัวขจัดคราบไขมัน เป็นสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวนะครับ ช่วยขจัดคราบไขมัน ในน้ำยาล้างจานนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็น แอล เอ หกสิบ นะครับ เวลาไปซื้อก็บอกเขาว่า แอล เอ หกสิบ หรือบางร้านก็จะเรียกแลบนะครับ ก็จะพูดกันว่าแลบแลบ จริงๆแล้วก็ชื่อ เรียกชื่อเต็มไปเลยนะครับ แอล เอ หกสิบ เราจะได้จัดให้เราถูก ตัวนี้ใช้ สอง กิโลนะครับ สอง กิโล แอล เอ หกสิบ ต่อมา ก็จะเป็นตัวนี้ ผงข้น นะครับ ผงข้น จริงๆแล้วมันก็คือเกลือนะครับ โซเดียมคลอไรด์ มันจะช่วย ในการเพิ่มความเข้มข้นของสารเหล่านี้ นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้อยู่ที่ กิโลครึ่งนะครับ ตัวนี้ถุงละ ถุงละครึ่งโลนะครับ ใช้สามถุง ก็จะมี เอ็น เจ็ดสิบ สาม กิโล แอล เอ หกสิบ ตัวขจัดคราบไขมัน สอง กิโล ผงข้นหรือเกลือกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ สำหรับการทำโฟมตัวนี้จะขาดไม่ได้ เพราะว่าการทำโฟมก็คือการทำฟอง การทำฟองให้ ให้สวย ก็ต้องเติมผงฟอง อันนี้คือผงฟองนะครับ ช่วยเพิ่มความเป็นฟอง ให้มากขึ้น เวลาเรา ฉีดน้ำยาโฟมตัวนี้นะครับ เข้าไปในระบบ ตัวระบบของเครื่องที่ผมทำไว้จะเป็นตัวมิกโฟม มันจะตีโฟมนะครับ ตีโฟมออกมา ถ้าไม่มีผงฟองตัวนี้เข้าไปโฟมมันก็มันก็เป็นเหมือนกัน แต่มัน มันจะไม่เยอะ ฟองมันจะไม่สวยนะครับ ต้องเติมผงฟองเข้าไปด้วย ตัวนี้ใช้หนึ่งกิโลนะครับ ผงฟอง และ สุดท้าย ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หัวน้ำหอม หัวน้ำหอมจะ ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ที่ สามสิบซีซี อ่าสรุป เอ็น เจ็ดสิบ สรุปสูตรนะครับ สูตรอันนี้สูตรพื้นฐาน ส่วนใครจะไปเพิ่ม อ่า แว็กเคลือบเงา เพิ่มซิลิโคน เพิ่มอันนั้น อันนั้นก็แล้วแต่จะปรับปรุงไปนะครับ อันนี้คือสูตรพื้นฐานที่ใช้ทำโฟมนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เจ็ดสิบ สามกิโลนะ แอล เอ หกสิบ สารขจัดคราบไขมัน สองกิโล ผงข้น กิโลครึ่ง ผงฟอง หนึ่งกิโล น้ำหอม ผมใช้กลิ่นลาเวนเดอร์นะครับ ก็เลือกใช้กลิ่นที่มันจัดอยู่ในหมวดเกี่ยวกับงานคาร์แคร์นะครับ มันจะได้ความรู้สึก ในในการล้างรถมันจะได้ หอมๆนะครับ ส่วนวิธีการผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะผสมให้ดู แต่ว่า จะบอกวิธีการก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนในการผสมนะ ให้เอา เกลือ นะครับ ผงข้นเนี่ยนะครับ ละลายก่อน ละลายในน้ำ เปิดน้ำใส่ถัง ถังที่เหมาะแก่การผสมควรจะเป็นถังขนาด สักร้อยลิตรนะครับ ถังสักร้อยลิตรกำลังพอดี ผสม เอาน้ำใส่ลงไปก่อนสักประมาณ ยี่สิบลิตร เอาผงข้นลงไปละลาย ละลายจน หมด ลำดับต่อมาก็เอาผงฟองลงไป ไอ้ตัวนี้มันจะละลายยาก นะครับ มันต้องใช้เวลานานในการละลาย อาจจะทิ้งไว้ สัก ห้าหก ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า อยากจะให้มันแบบด่วนนะครับ ละลายแบบด่วนก็ใช้สว่านนะครับ สว่านกับตัวปั่น พวกตัวปั่นสีตัวปั่นปูนนะครับ จะมีขายใน Shopee Lazada นะครับ เลือกซื้อได้เลย ตัวต่อมา ก็เอาทั้งหมดนี้นะครับ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็ แอล เอ หกสิบ เทตามลงไปเลย เทลงไปแล้วก็สว่านปั่นต่อนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นจน จนมันละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อย ขณะที่เราปั่นเนี่ย เราก็เปิดสายยางเติมน้ำไปเรื่อยๆ ปั่นไปด้วยเติมน้ำไปด้วยครับ มันจะเข้ากันได้ดี อันนี้คือเทคนิคในการผสม เราจะใช้เวลาน้อยในการผสมอาจจะ ไม่เกิน สามสิบ นาทีก็น่าจะเสร็จ โอเค นี่คือ สูตรการทำโฟมล้างรถนะครับ ในแบบที่ผมทำ ใครอยากจะเพิ่มเติมสูตรก็ เข้าไปศึกษาที่ ร้านเคมีภัณฑ์นะครับ เขาจะมีสูตร เขาจะแนะนำสูตร แต่ขอ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือสารเหล่านี้ ควรจะเลือกเกรดที่ดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่าเอาเกรดที่มันโหลๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ ส่วนผสมอะไรต่างๆ อาจจะมีการระคายเคืองกับ ผิวของคนที่แพ้ง่ายนะครับ ต้องเลือกเอา ตัวที่มีคุณภาพดีขึ้นมาหน่อย โอเคสำหรับการแนะนำสารเคมีก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปผสมลงในถัง นะครับ โอเค ตามกันไปเลยครับ ครับก็มาต่อกันที่ขั้นตอนการผสมโฟมนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการผสมนะครับ ให้เสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือ สว่านแล้วก็ ไม้กวนนะครับ ไม้กวนอันนี้ ผมทำเองนะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับ อันละร้อยกว่าบาทนะครับ เป็น เลือกเป็นสแตนเลสนะครับ มันจะได้ ทนต่อสนิม ครับ นี่คืออุปกรณ์ก็ใส่แบบนี้นะครับ ครับ เอาไว้กวน อ่า ทีนี้ อันดับแรกนะครับ เราต้องเติมน้ำเข้าไปก่อนสักประมาณสิบลิตรนะครับ ผงข้นนะครับ ผงข้น ตัดแล้วก็ เทลงไปเลยนะครับ อันนี้คือ ผงข้น อันนี้ละลายง่ายนะครับ อันนี้ ละลายค่อนข้างง่าย แป๊บเดียวก็ละลายแล้ว แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ผงฟองจะละลายยาก ผงฟองเนี่ยจะต้องใช้สว่านนะครับ ปั่น ก็ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลย เทผงฟองลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้สว่านปั่น สว่านมันหมุนได้สองทางครับ หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ปั่นสลับกันไป นะครับ ก็ระวัง น้ำจะกระเด็นเข้าตานะครับ ตอนนี้ผงฟองน่าจะละลายหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็จะเอา อ่า เอ็น เจ็ดสิบ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ แอล เอ หกสิบ นะครับ ตัวขจัดคราบทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงไป ตอนใส่ลงก็ระวังนะครับ มันจะกระเด็นใส่ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปในถังทั้งหมดนะครับ ต่อไปเราก็จะ ใช้สว่านนะครับ ปั่น ปั่นให้มันเข้ากันพร้อมกับเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆ ใช้สว่านอันนี้นะครับ พร้อมกับไม้กวน จะสังเกตเห็น เนื้อของโฟมนะครับ มันจะเริ่ม เป็นสีขาวขุ่นแล้วก็มีความข้น ถ้าอยากให้มันมีสีสวยๆนะครับ พวกสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ ที่เหมือนกับแชมพูล้างรถ แล้วก็เอาสีผสมอาหารเติมเข้าไป กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณ ยี่สิบนาที ในขณะที่เรากวนเราก็จะเติมน้ำนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปพร้อมกับ กดสว่าน กวนไปด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำนี้เราจะเติมไปเรื่อยๆจน เกือบเต็มถังนะครับ หลังจากที่เราผสมนะครับ ผสมโฟมเนื้อโฟมนะครับ จน ได้ที่แล้วนะครับ ผสมเนื้อโฟมจนได้ที่ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อลดความหนืดลงเรื่อยๆนะครับ โฟมทั้งหมดในถังนี้นะครับหนึ่งชุดที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้ จะ เอาไปใส่ในแท้งนะครับ ขนาดเจ็ดร้อยลิตร หกร้อยถึงเจ็ดร้อยลิตรนะครับ ในขั้นตอนของการ เอาน้ำยาที่เราผสมแล้วนะครับ นำไปใส่ถังใหญ่นะครับ ถัง หนึ่งพัน ลิตร หรือถัง หกร้อย ลิตรนะครับ อันนี้ต้องใช้ ปั๊มตัวเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นปั๊มไดอะแฟรมสูบส่งขึ้นไปนะครับ วิธีการสำหรับการทำโฟม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ จบเพียงเท่านี้นะครับ